ยกหน้าเด็ก ห้าท่าง่ายๆ สไตล์ญี่ปุ่น วันนี้เราจะมาทำวิธีการที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะคะ สำหรับสาวๆที่ต้องการที่จะหน้าอ่อนกว่าวัย แล้วก็เป็นการดูแลและก็บำรุงผิวหน้า อีกหนึ่งทางเลือกนะคะ หลังจากเราล้างหน้าด้วยโฟมหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนใช้ตามปกติเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็ล้างมือของเราให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเตรียมครีมหรือน้ำมันสำหรับนวดมาให้พร้อมนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ อยากจะถามว่ามีใครไหมที่รู้สึกผิดกับตัวเองในเรื่องของการดูแลผิวหน้า ทำให้ผิวหน้าเราอะเหนื่อยล้า แล้วก็ยังอยากให้ผิวกระชับ แล้วก็ดูอ่อนวัยขึ้น ซึ่งวันนี้เดี๋ยวครูพี่เล็กจะนำเทคนิคดีๆมาฝากนะคะ เพราะว่าทำง่ายแล้วก็ใช้เวลาไม่มาก และที่สำคัญก็ไม่ต้องเสียเงินเสียเวลาออกไปคลินิกเลย พร้อมแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลย สำหรับวันนี้ครูพี่เล็กจะใช้เป็นน้ำมันอะโวคาโดนะคะ ซึ่งของพี่น้องท่านไหนมีน้ำมันหรือว่าครีมอะไรที่ใช้ประจำอยู่ ก็สามารถใช้ตามที่ตัวเองเออชอบได้เลยนะ เราก็วอร์มที่มือเราก่อนนะคะ เพื่อให้เกิดความอุ่นในมือ และที่สำคัญก็จะทำให้หน้าเราไม่ระคายเคืองต่อการสัมผัสนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรก เราก็จะต้องเป็นการกระตุ้น อ้อ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เล็กขออนุญาตบอกก่อนว่า อย่าใช้แรงกดมากเกินไปนะคะ เพราะว่าการนวดเนี่ยควรทำด้วยความนุ่มนวล เน้นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะ เรามาเริ่มท่าแรกเป็นท่าที่กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด เริ่มต้นด้วยการใช้นิ้วมือ นวดบริเวณขมับทั้งสองข้างนะคะ โดยใช้ นิ้วกลาง และนิ้วนาง นิ้วกลางนิ้วนาง สองนิ้วนี้นะ หมุนเป็นวงกลม เล็กๆ ช้าๆ ทำไปประมาณ สิบ ครั้งนะคะ อันนี้สี่ละ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นก็ลากนิ้วเบาๆไปตามกรอบหน้านะ ในส่วนนี้ทำซ้ำสามรอบเนาะ หนึ่งละขึ้นลง สอง สาม อันนี้หนึ่งท่านะคะ คลึงที่ขมับเบาๆ สิบรอบ แล้วก็คลึงไล่ลงมาตามกรอบหน้า ขึ้นลงสามรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปท่าที่สองกันค่ะ ท่าที่สองจะเป็นการยกกระชับกรอบหน้านะคะ เริ่มต้นด้วยการวางมือไว้ใต้คาง เราจะเริ่มจากใต้คางนะคะ แล้วก็ลูบไปให้ถึงแนวกรอบหน้าจนถึงขมับแบบนี้นะคะ ท่านี้เราจะใช้ ห้ารอบ ห้านะคะ ท่านี้จะช่วย ลดเหนียง แล้วก็จะทำให้หน้าเราดูเรียวขึ้น และเดี๋ยวต่อไปจะเป็นท่าที่สามนะ จะเป็นท่ายกหน้าผากแล้วก็ลดริ้วรอย โดยเราจะวางปลายนิ้วกลางทั้งสองข้างนะคะ ที่กึ่งกลางหน้าผาก จากนั้นแตะ แล้วก็ค่อยๆลากไปทางขมับ ทำซ้ำสิบรอบนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่านี้จะทำให้หน้าผากดูเรียบเนียนแล้วก็สามารถลดความตรึงเครียดของเราได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นท่าที่สี่นะคะ ซึ่งท่านี้จะเป็นท่าลดถุงใต้ตาของเรา เราจะใช้นิ้วนางนะคะในการนวดคลึง เพราะว่าตรงนี้จะใช้น้ำหนักเยอะไม่เหมาะนะคะ นิ้วถ้าเราใช้นิ้วอื่นเนี่ยมันจะมีน้ำหนักเยอะเกินไป อขอให้ทุกคนใช้นิ้วนางนะคะ โดยที่เราก็ใช้นิ้วนางเริ่มจากข้างขวาก่อนเนาะ แตะเบาๆที่ใต้ตาจากหัวตา ไปหางตา ท่านี้ก็ทำสิบครั้งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปจะเป็นท่าที่ห้า จะเป็นท่ายกมุมปากนะคะ โดยใช้นิ้วกลาง แตะที่มุมปากเบาๆ นี่นะคะ นิ้วกลาง แตะที่มุมปาก เราจะเป็นการยกมุมปาก เริ่มจากมุมปากเนี้ย อ่า เราก็ดันขึ้นเล็กน้อย ไปถึงโหนกแก้มนะคะ ทำซ้ำห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่านี้จะช่วยทำให้มุมปากเรายกขึ้นแล้วก็ดูหน้าสดใสเหมือนยิ้มอยู่ตลอดเวลานะคะ จากนั้นเราก็สลับมาทำอีกข้างหนึ่งนะ ท่าแรกก็คือ กรอบหน้าเราใช่ไหม ท่าที่ท่าที่หนึ่งเป็นท่านวดขมับ มันจะทำสองข้างอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นอีกข้างหนึ่งเราจะ นวดขมับซ้ำหรือไม่ก็ได้ก็แล้วแต่ความสะดวกของเรานะคะ อันนี้ไม่เป็นไร เพราะยังอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่รบกวนผิวหน้าจนเกินไป นะ แล้วเราก็ถึงกลับมามาทำท่าที่สอง ที่กรอบหน้านะ จากกรอบไปถึงคิ้ว ขมับเนาะ หางคิ้วหรือขมับ แล้วก็ท่าหน้าผากนะคะ กึ่งกลางหน้าผากลงมาที่ขมับ อันนี้ไม่ทำซ้ำก็ได้ แต่ทำซ้ำก็ ครูพี่เล็กก็ว่าดีนะคะ สิบครั้งนะ สิบ แล้วก็เป็นใต้ตาอีกข้างหนึ่งใช้นิ้วนางนะคะ จากหัวตาไปหางตา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ท่ายกมุมปากนะ ท่ายกมุมปาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นห้าท่านะคะ เราก็นวดขึงคลาย นิดหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวจะลองทำห้าท่าต่อเนื่องนะ ต่อเนื่องทั้งสองข้างพร้อมกันก็สามารถทำได้นะ อ่า เริ่มจากท่าหนึ่งนะ ไล่ลงมาเนาะ ท่าที่สอง นิ้วนางนะ นิ้วกลางนะ แล้วก็เคลียร์ ก็อย่าลืมจบด้วยคอนะ อันนี้เป็นห้าท่าสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวันผิวหน้าเราก็จะดูสดใสกระชับแล้วก็ดูหน้าเด็กขึ้นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ครูพี่เล็กฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามหรือคอมเมนต์เพื่อ บอกครูพี่เล็กด้วยนะคะว่าได้ลองทำตามไหมแล้วได้ผลเป็นยังไง หรือว่ามีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติม ครูพี่เล็กก็ยินดีน้อมรับทุกคำแนะนำนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ